ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในหลายจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้ก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อเนื่องนะคะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเฝ้าระวังป้องกันโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากล่าสุดประกาศปิดสองโรงงานหลังพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากค่ะ มีการเปิดเผยจากนายอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะนายชัยพฤกษ์เชียนทานรักค่ะตรวจพื้นที่บริเวณสถานประกอบการตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังจากที่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดตากก็มีคำสั่งปิดโดยเป็นโรงงานบริษัทเอกชนสองแห่งนะคะเนื่องจากพบผู้ติดเชื้อโควิดเป็นกลุ่มแรงงานชาวเมียนมานอกจากนี้ก็สั่งปิดหมู่บ้านศิลาลาดหมู่ที่สองตำบลแม่กุอยู่ที่อำเภอแม่สอดเช่นเดียวกันนะคะปิดไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายล่าสุดจังหวัดตากพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนเกือบทั้งหมดอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ ส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะก็พบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มต่อเนื่องโดยเฉพาะคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อในอำเภอเกาะคาล่าสุดมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่ คนส่วนกลุ่มเสี่ยงตรวจแล้ว เจ็ดสิบสาม คนผลไม่ติดเชื้อ เจ็ดสิบ คนส่วนอีก สาม คนอยู่ระหว่างรอผลตรวจขณะที่โรงเรียนหลายแห่งในจังหวัดลำปางค่ะประกาศหยุดเรียนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมก็ให้ไปใช้เรียนแบบออนไลน์แทนนะคะ ขึ้นไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมญาติและเจ้าหน้าที่เดินทางไปร่วมงานศพของนางทันชนกแสนศักหารอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นชาวบ้านแม่มะตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนค่ะเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนซิโนแวคได้เพียงสองวัน นายธวัชชัยแจ้วิสรลูกชายผู้เสียชีวิตบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนแม่มีอาการปกติดีนะคะแต่ว่าให้หลังเพียงหนึ่งวันก็มีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยและวันที่สองก็มีอาการปวดศีรษะก่อนที่จะเสียชีวิตซึ่งที่ผ่านมาไม่มีโรคประจำตัวหรือประวัติการรักษาตัว ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ระบุว่าเกิดจากเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นกลางขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังเร่งประสานเรื่องเงินช่วยเหลือครอบครัวค่ะ